รู้จักค่ะ
รู้จักครับผม
รู้จักครับ
รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ
นั่นไง
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ไม่ทราบ
พี่ไม่รู้ว่าพี่เกิดขึ้นมามันก็มีแล้วว่า
ขั้นต่ำก็ 10-20 ปีมานะครับ
ไม่รู้
จริงๆ แล้วเนี่ย อินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นในปี 1969 เกิดจากเครือข่าย ARPANET ซึ่งย่อมาจาก Advanced Research Project Agency Network เป็นเครือข่ายสำนักงานโครงการวิจัยขั้นสูงของกระทรวงกลาโหม ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่ายคือ ให้คอมพิวเตอร์นั้นสามารถเชื่อมต่อและมีปฏิสัมพันธ์กันได้ เครือข่ายนี้ถือเป็นเครือข่ายเริ่มแรกของโลก ซึ่งต่อมาได้ถูกพัฒนาเป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน ปัจจุบันมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกมากกว่า 2,000 ล้านคน เพราะความสะดวกรวดเร็วในการติดต่อสื่อสาร และการส่งข้อมูลนั้นทำให้อินเทอร์เน็ตมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ในยุคนี้มาก มันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างทั้งหาข้อมูลข่าวสารในเว็บไซต์ การติดต่อกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก ไม่ว่าจะเป็นด้านการสื่อสาร ธุรกิจ ศึกษา หรือแม้กระทั่งเป็นโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่ดีอีกด้วย ทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตเปรียบเสมือนปัจจัยที่ 6 รองจากโทรศัพท์มือถือเลยก็ว่าได้ หากวันหนึ่งมันหายไปล่ะ ผู้คนทั่วโลกจะทำอย่างไร แล้วการดำเนินชีวิตของคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตนั้นจะเปลี่ยนไปแค่ไหน
ไม่ได้คุยกับผู้ชายที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าทุกอย่างน่าจะวุ่นวายอ่ะเพราะว่าพอคนเราติดความสบายและอยู่ดีหายไปน่าจะวุ่นวายมาก
อยู่ยากปะ
ก็ไม่ค่อยได้คุยกัน
ก็น่าจะคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงทางที่เลวร้ายเพราะว่ามันเหมือนเป็นปัจจัยในชีวิตประจำวันของเราแล้วครับ
กลับไปสู่ยุคนกพิราบกันอะส่งจดหมาย
การแชร์ข้อมูลนะครับจะเหมือนแบบยากขึ้นคนเขาก็จะเหมือนแบบหาข้อมูลได้ยากขึ้นก็ต้องกลับไปเหมือนแบบอ่านหนังสือแทนที่จะทางอินเทอร์เน็ต
พี่อยู่ไม่ได้
สรุปกระทบเยอะนะ เพราะว่าใช้ทุกวันเลยไม่ว่าจะหาข้อมูล การศึกษาธุรกิจแฟชั่นคือทุกอย่าง
บันเทิงค่ะ ด้านบันเทิงอย่างเดียวเลย
หนึ่งก็คือในเรื่องงานอาจจะเรื่องการศึกษาแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันโดยตรงเลยครับ
อย่างแรกคงเป็นด้านการทำงานเรื่องติดต่อสื่อสารจะไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะมันก็แบบโทรศัพท์ได้ถูกปะอะไรเงี้ย
พี่คิดว่าถ้าอินเทอร์เน็ตหายไปนะมันก็ยังคงอีกนานที่ก็จะหายไปมาอาจจะอยู่กับเราอีกสักพักใหญ่ๆเลยก็คงหลังจาก เปลี่ยนศตวรรษไปเรื่อยๆอะน้อง
เห็นได้ชัดว่าอินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตในปัจจุบันของเรา เราใช้มันทำสิ่งต่างๆ ได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น ทั้งหาข้อมูล การทำงาน ข่าว บันเทิง ธุรกิจต่างๆ การติดต่อสื่อสารกันอย่างเสรี ทุกอย่างในปัจจุบันล้วนเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตเกือบทั้งหมด หากวันหนึ่งอินเทอร์เน็ตได้หายไปนั้น มันก็จะส่งผลกระทบใหญ่หลวง เนื่องจากการทำสิ่งต่างๆ ที่ต้องอาศัยอินเทอร์เน็ตต้องหยุดไป ทำให้เราต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมที่ไม่สะดวกสบายและรวดเร็วทันใจเหมือนปัจจุบัน แต่นั่นคืออนาคต สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน เราต้องใช้อินเทอร์เน็ตอย่างถูกต้อง ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น และจะต้องคิดอยู่เสมอว่า หากวันหนึ่งนั้นอินเทอร์เน็ตได้หายไปแล้ว เราจะสามารถเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น และยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดกับโลกและตัวเราเอง อาจจะไม่สบายเหมือนเมื่อก่อน แต่หากวันนั้นมาถึงจริงๆ เราก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกที่ไร้อินเทอร์เน็ตได้อย่างมีความสุขครับ
Meanwhile.